ละครสั้นเรื่องงานวันเด็กแห่งชาติ ใครคนไหนที่ขอละครสั้น FC เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะ งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย อ้าวพี่ พี่จะให้หนูแต่งตัวสวยหล่อไปทำไมเนี่ย โอ้ยวันนี้เป็นวันอะไร อ้าว วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายความว่าวันนี้เป็นวันเด็กยังไงล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวไข่เจียวที่แม่ทำทิ้งเอาไว้ก่อนดีกว่า โคตรอร่อยเลยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ อร่อยมากเลย พี่ก็อย่ากินทั้งพูดสิคะ พี่ต้นกล้า โอ้ยไม่กินทั้งพูดก็ได้ เร็วๆกินเสร็จยังจะได้ไปงานวันเด็กแห่งชาตินะค่ะค่ะค่ะกินเสร็จแล้ว จ้า เอพี่แม่ไปไหนน่ะ แม่บอกว่าแม่จะไปรออยู่ที่งานวันเด็ก อ้าวเหรอทำไมแม่ไม่พาพวกเราไปอ่ะ ไม่เอาแม่ไปรอตั้งแต่ตอนตี 4จะให้เราตื่นตั้งแต่ตอนตี 4เลยเหรอ โอเคมารีบขี่จักรยานวันนี้ พี่ได้ยินด้วยนะว่างานวันเด็กมีแจกจักรยานด้วย พี่อยากได้มาคันนึงเพื่อจะมาให้น้องน่ะ ฮะ พี่เป็นคนดีมากเลยโว้ยคนดีบ้าเลยล่ะ แกชอบแอบปั่นจักรยานของพี่ ดูสิของแกน่ะ มันเล็กนิดเดียว อ้าว พี่ พี่คะรอหนูด้วยค่ะ รออยู่นะ เร็วเร็วพี่ รอหนูด้วยเฮ้ยรออยู่หน้าใบเตย ค่ะ นี่แหละเหตุผลที่ฉันอยากให้จักรยานคันใหม่ เร็วๆจ้ะใบเตยเร็วๆมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขี่เข้าไปในงานเลย พี่คะ แต่ว่าทำไมไม่จอดไว้อยู่ตรงนี้ ว่าให้จอดก็ได้นะเร็วๆเร็วๆเสร็จแล้วค่ะมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหาแม่กันดีกว่าใบเตย ค่ะพี่ต้นกล้า นั่นไงแม่หัวแดงมาแต่ไกลเลย แม่ พี่ต้นกล้าเหรอแม่ อ้าว มีอะไรอีกล่ะลูก พี่ต้นกล้าเขาบอกว่า แม่หัวแดงจังเลยมองมาแต่ไกลเห็นเลยโอ้ยแกเนี่ยเยียบปากไปเลยนะ อย่าพูด ค่ะค่ะค่ะอ้าวอ้าวอ้าวอย่าเสียงดัง ดู นี่ไงงานวันเด็กแห่งชาติ ติดตรงที่ว่า มันเป็นปี 2566 แต่ก็ไม่เป็นไรปลอไอดีนี้เจไม่ได้สร้างเองนะ คำถามแรกงานวันเด็กจัดขึ้นวันไหน ใครตอบได้ออกมาเลยรีบวิ่งออกมานะ รับแค่คนเดียว งานวันเด็กแห่งชาติ หนูค่ะหนู งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นวันศุกร์ที่ 12 ปี 2567 ค่ะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ถูกต้อง เย้ตบมือให้หน่อยแล้ว ตบมือให้ก็ได้ค่ะ คำถามนี้ก็ยังไม่ได้แจกของรางวัลนะครับ เชิญไปนั่งลง ค่ะเฮ้ยไม่ได้ของรางวัลอีก มาคำถามนี้ถ้าใครตอบได้ เชิญรับจักรยานไปเลยหนึ่งคัน โอเค นี่ของรางวัลเราคำถามนี้ วันเด็กจัดขึ้นเดือนอะไร เดือนอะไรวะ เดือนมกราครับ ยอดเยี่ยมมากเลยจ้าถูกต้องจ้า เชิญรับจักรยาน แถวนี้ไปหนึ่งคันเลยนะครับ เลือกตรงไหนก็ได้เลย เอาสีไหนก็ได้เลยครับตามใจได้เลย ขอบคุณครับ เอาสีนี้ดีไหม เอาไปให้เราขี่ พอมาจริงๆแล้วเราก็อยากได้คันใหม่ให้คันเก่าให้น้อง เฮ้ย จะขี่สีฟ้าไม่ใช่ขี่สีชมพู ทำไมไม่เต็มใจเนี่ยเราต้องให้คันใหม่ให้กับน้องโอ้ยอีกแล้ว โอเค ไม่เอาคันเล็กนะสีชมพูอ่อนอีกแล้ว นี่มันวันอะไรนี่ โอเค งั้นก็ สีอะไรดี เลือกได้ยังครับ ได้แล้วครับ งั้นเอาสี ไม่ เอาสีนี้อ้าวสีชมพูอ่อนเฮ้ยอยากได้สีเนื้อแต่ดันได้สีชมพูอ่อนโอ้ย นั่งไม่ได้โอเค งั้นเอาชมพูอ่อนได้ยังครับเอาชมพูเข้มดีกว่าได้แล้วครับ ได้เลยจ้า พ่อแม่มาแล้วแม่มาแล้วครับมาแล้วเหรอโอ้ ได้จักรยานคันหนึ่งสีชมพูเข้มพี่คะหนูขอนะ คำถามต่อไป ผมชื่ออะไรใครตอบถูกเดี๋ยวผมให้อะไรดีให้ของรางวัลเลยหมดนี่เลือกกล่องของขวัญไม่กล่องของขวัญเอาไว้ทีหลังให้จักรยานไปเลย หนึ่งขั้นเต็มๆผมชื่ออะไร โอเคเสร็จแล้วก็ผมหล่อไหม นี่หรือเอากล่องของขวัญก็ได้ตามใจเลย มา เลือกได้ยัง โอเคผมชื่ออะไรเริ่ม พี่ครับพี่ครับ พี่ชื่อตั๊กแตนครับ ถูกต้องโอ้โห หน้าเก่าหน้าเดิมหน้าแปลกมาอีกแล้ว ครับพี่ โอเค งานเอาสีไหนดีสีฟ้าไหมมัน อยากได้สีน้ำเงินเอาสีนี้แหละได้แล้วครับจ้า ขอบคุณครับขอบคุณจ้าคนเดิมอีกแล้ว แม่ครับมาแล้วนี่ผมได้ของรางวัลด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค มาคำถามต่อไป ใครหล่อที่สุดในเมืองถ้าตอบผิดหมดสิทธิ์เลย โอ้โห คนหล่อที่สุดก็ต้องไอ้งอกอยู่แล้วเฮ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะ คนหล่อที่สุด คนหล่อที่สุดในเมืองนะคะก็คือคุณตั๊กแตนค่ะโอ้โห ขนาดเด็กยังรู้เลย เด็กพูดโกหกไหมไม่ไปเอาจักรยานหนึ่งคันไปเลยขอบคุณค่ะโอเคได้ไปแล้วเงี้ยนี่พี่ได้มาแล้ว โอ้โหนั่นสีที่พี่อยากได้เลยนี่แลกกันนะโอเคเพราะว่าหนูเอามาเพราะว่าหนูอยากได้สีชมพูแม่คะเราได้ของเต็มเลยเฮ้ยลูกพอได้แล้วมั้งคำถามต่อไปลูกหยุดหยุดหยุดไม่ต้องไปแล้วเราได้ของมาติดไม้ติดมือคนอื่นเขาไม่ได้ถามมามากลับบ้านกัน เอาแม่กลับเร็วจังเลยใช่แล้วค่ะแม่ดูสิเราได้มา3 รางวัลแล้วเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะสนุกกันไหมเอ่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย